ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับก่อนจะไปถึงนี่แหละเมืองไทย
ค่ะ จะพาไปไหนอีก
วันนี้นะครับ พาไปทานกันบ้าง หลังจากพาไปเที่ยวกันมาหลายที่แล้วนะครับจะพาไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ค่ะ
ไปทานอาหารอีสานยอดฮิตของที่นั่นนะครับ ก็คือข้าวจี่นั่นเองนะครับเขาบอกช่วงหน้าหนาวแบบนี้
อืม หนาว
ยอดขายโอ้โหขายดีมากนะครับ
ยอดนิยมใช่ไหม โหพูดแล้วหิวเลยอ่ะ
นี่ เห็นไหม
ดูดิ
กินข้างล่างที่แดงๆ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันนั้นมันผ่ากินข้างบนสิ ดูดิ โอ้โห
<laughs> อ่ะ
ชุบไข่โอ้
ข้าวจี่นะครับเป็นอาหารพื้นบ้าน
หิว ค่ะ
ที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับเขาจะนำข้าวเหนียวมาปั้นโรยด้วยเกลือนะครับแล้วก็ย่างบนเตาไฟชุบไข่ไก่
อืม ค่ะ
หรือไข่เป็ดแล้วย่างอีกรอบนะครับก็รับประทานควบคู่ไปกับเนื้อตากแห้งหรือว่าปลาแดกบองนะครับหรืออีกชื่อก็คือปลาร้าบองนั่นเองนะครับโดย
โห ค่ะ
คุณพี่สุชัญญา
พี่แวะกลืนน้ำลายก่อน ท่าทางจะหิว
<laughs>
พักก่อน ท่าทางจะหิวมากนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้หิวมากหิวมากมาก อ่ะโดยคุณพี่สุชัญญาวิรพลนะครับ
แม่ ค่ะ
แม่ค้าที่ขายข้าวจี่นะครับร้านสองพี่น้องเนี่ยหลังวัด มหาชัยนะครับเขาบอกว่าขายข้าวจี่มาเกือบ15 ปีราคาไม้เนี่ยไม้ละ5 บาทไม้อย่างเดียวยังไม่รวมข้าว
รวมแล้วค่ะ
อ๋อรวมแล้ว
<laughs> ใครจะซื้อเราแบบนั้น
แต่ละวันเนี่ยเขาบอกขายประมาณ200 ไม้
1,000 บาท โอ้โห
แต่ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับส่งผลให้ข้าวจี่ปิ้งไฟอุ่นๆเนี่ยกลายเป็นสินค้ายอดฮิต
อือหือ
เพิ่มขึ้นนะครับวันละ400 ไม้เลยทีเดียวนะครับ
อืม
มีลูกค้ามายืนต่อคิวนะครับปิ้งขายกันแทบไม่ทัน
ต่อคิวทำไม ค่ะ
ขณะที่ลูกค้าก็ confirm ว่าอร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวนะครับใครที่มีโอกาสไปวัดไปมหาสารคามลองแวะไปนะครับข้าวจี่สองพี่น้องนั่นเองครับ
เออ ค่ะ เดี๋ยวช่วยทำให้ก็ได้นะ ปั้นไม่ต้องโรยเกลือรับรองเค็มเหมือนกัน ถ้าจูทำนะ <laughs> อ่ะช่วงนี้ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทยนะคะพาพี่เจียวแล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวที่เหนือกันบ้างนะคะ
ครับ
พาไปเที่ยวชมไร่สตรอเบอรี่แบบขั้นบันไดนะคะ ตอนนี้เรียงรายกันเป็นแถวเลยนะคะ สวยงามมากๆ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่มากนัก อยู่ที่ดอยอ่างขางนี่เอง
ครับ
น้องนางนะคะ พาไปชมความสวยงามกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยนางพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่บ้านนอนแลค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการหลวงนะคะ สวนเกษตรดอยอ่างขางนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ไร่สตรอเบอรี่ขั้นบันไดค่ะ จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยค่ะ เห็นนาขั้นบันไดว่าสวยแล้วนะคะ พอมาพบกับไร่สตรอเบอรี่ของที่นี่ยิ่งสวยงามใหญ่เลยล่ะค่ะ ซึ่งไร่สตรอเบอรี่แห่งนี้นะคะ เป็นหนึ่งในโครงการหลวงสุด unseen ตั้งอยู่บนดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่กว่า 9 ไร่ค่ะ เป็นของชาวบ้านนอแล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้ชาวบ้านได้ทำมาหากินคนละ 1 ไร่ พร้อมกับทรงให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการปลูกสตรอเบอรี่ด้วยทำให้ชาวบ้านนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สร้างรายได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวแบบนี้ล่ะค่ะ
เขาจะแบ่งคนละไร่นี่ที่ คือเขาได้ปลูกเขาได้ ทำกินเนี่ยคนละไร่ละไร่ละไร่ แต่ก่อนนี่ถามรายข้าวบางปีนี่ ปอกินบางปีนี่บ่ปอครับ
แล้วพอเรามาปลูกไร่สตรอเบอรี่รายได้เราเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนปีแรก ก็ได้ประมาณ 7-8 หมื่น ประเดี๋ยวนี่ก็ได้อยู่ประมาณแสนปลาย200,000เนี่ย ต่อปีครับสตรอเบอรี่นี่มันดูแลยากที่สุดแล้วก็ รายได้ก็มีอยู่
และแม้ว่าสตรอเบอรี่จะมีราคาดีเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่ การดูแลก็ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งสตรอเบอรี่บ้านนอแลจะเริ่มออกผลตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่เป็นต้นไป ใครที่อยากชมชาวบ้านเก็บผลของสตรอเบอรี่แล้ว แนะนำให้มาเที่ยวกันในตอนเช้าค่ะ เพราะคุณจะได้ชมวิวสวยๆของไร่สตรอเบอรี่แบบแนวขั้นบันไดที่มีทิวเขาเป็นฉากหลังไกลๆ พร้อมกับสายหมอกที่กำลังทอดยาวเข้ามาปกคลุมไร่ ดูแล้วนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ และพอสายหมอกเริ่มจางหายนะคะ เปลี่ยนเป็นแสงแดดสีทองส่องเข้ามาที่ต้นและลูกของสตรอเบอรี่ท่ามกลางอากาศหนาวๆนะคะ มันคือบรรยากาศสุดประทับใจที่หลายคนใฝ่ฝันให้ได้มาสัมผัสครั้งหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวชมไร่สตรอเบอรี่ดอยอ่างขางไม่ควรเก็บลูกสตรอเบอรี่ก่อนได้รับอนุญาตนะคะ อย่างคำที่ว่าดูแต่ตามืออย่าต้อง เพราะใครที่อยากชิมสดๆ ชาวบ้านเขาก็มีให้ชิม พร้อมกับซื้อเป็นของฝากได้จ้า